อีกห้าข้อนะคะ เพราะว่าข้อหนึ่งเราทำไปพร้อมกันแล้วเนาะ
ให้แม่น้อยตัดขาให้แคบลงหน่อยอ่ะ
ตรงมันอย่างนี้แหละ
ข้อหนึ่งใช้ land ความหมายที่สองนะคะ
ตรงมันเป็นแบบนี้ไง
A quantity for region นะคะข้อหนึ่ง
ไม่เห็นสั่งเผื่อมั่ง
ข้อสองข้อสองหนูตรวจด้วยความซื่อสัตย์เลยนะ
นี่ไงสีดำ
ใช้ land ใช้ land ความหมายที่ หนึ่งค่ะ ใช้ land ความหมายที่หนึ่งนะคะ ใช้ land ความหมายที่หนึ่ง
เนี่ย
number two นะ
ใส่ไงเสื้อแขนยาวตัวนั้นเข้าไหม
ได้
number three number three ใช้
เข้าไหม
land ความหมายที่สามค่ะ number three ใช้ land ความหมายที่สามค่ะ
จะมาแก่อะไรล่ะ
เหมาะไหม
จ๋า
Ground consider is referring to its use นะคะ
อย่า เออ
number four
เอาดีดีดี
ขโมยของแม่
number four
หกสิบ
ใช้ land ความหมายที่
แปดสิบสามบาทแล้วมั้ง
แปดค่ะ to
แปดสามแปดสิบหกบาท
pull นะ to pull out นะคะ
มัน ทั้งหมดเท่าไหร่ล่ะ
to pull out of the water
สามร้อยแปดบาทหารสาม มีกี่ตัว
ข้อสี่ใช้ land ความหมายที่แปด
อ่าหารสาม
คือข้อ D dog
ตัวละร้อยสองบาท
ข้อห้า number five นะคะ ใช้ land ความหมาย
ก็หารสาม
หาค่าส่งเท่าไหร่นะ
ที่ หกค่ะ ใช้ land ความหมายที่หกนะคะ to
ปีนี้แปดปีไหม
แปด ปี
bring or come to range on the surface นะคะ ข้อห้าใช้ land ความหมายที่
ลูกหลาน
หก นะคะ และข้อหกข้อสุดท้าย
เดี๋ยวก็เหลือแต่ตัวหัวไม่มี
ข้อหกข้อ
ขี้รถที่นาย
สุดท้ายใช้ land ความหมายที่ เจ็ดค่ะ
อย่าถุงครอบตูดมันไว้ดิมันจะได้ไม่ขี้
ข้อสุดท้ายใช้ land ความหมายที่เจ็ดนะคะ เป็น verb ค่ะ to arrive
ถุงครอบตูดมันไว้ดิมันจะได้ไม่ขี้
or cross to arrive นะคะ
ไปหากินตรงนู้นสิลูก
ใครไม่ทันข้อไหนไหมลูก
ไม่รู้จัก
ใครไม่ทันข้อไหนยกมือเปิดไมค์ถามครูเลยนะคะ
ปล่อยไปแล้วมันมานี่
ข้อสองตอบอะไรนะคะ
ข้อสองใช่ไหมลูกข้อสองตอบใช้ land ความหมายที่หนึ่งค่ะ ใช้ land ความหมายที่หนึ่ง อ่ะทีนี้ เนี่ยเวลาออกข้อสอบนะคะ บางทีครูก็จะใช้ตัวเลขแทนที่จะ เอาความหมายที่เป็นยาวๆเนี่ยมาใส่ใน A B C D นะคะ ก็ใช้ตัวเลขแทนเนาะแต่เผอิญว่า ใน exercise สามเนี่ยมันเป็นคำคำเดียวนะคะ เป็นคำว่า land คำเดียวแล้วมีหลายความหมายนะคะ แล้วตรงความหมายเนี่ยมันก็มีเลขกำกับไว้ให้ มันก็เลยง่ายในการ
อ๋อนึกว่าไอ้ไอ้ลำใจน่ะ
ในการที่เป็นตัวเลือกว่า
ที่ไหวโอ้โหอร่อยว่ะกรอบ
ใช้ความหมายไหน ความหมายหนึ่ง
เขายกให้
สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้านะคะแต่
เขาจะเอาไว้โล
เดี๋ยววันนี้หนูต้องทำข้อ B แล้ว ข้อ B เป็นแบบฝึกหัดสุดท้ายลูก ข้อ B เป็นแบบฝึกหัดสุดท้ายที่ ค่อนข้างจะยากพอสมควร เพราะ
มาเลยนะไม่ได้กิน
ให้ความหมายหลัก
โอ้ไม่
ขอโทษให้คำมาให้คำหลักมา
เดือน จะหกเจ็ดเดือนละมั้งเดี๋ยวจะกินเดี๋ยวจะกิน
สองตัวหลักๆเคสเหมือนกันเลยแต่มีเคสยก
ไม่ได้กินสักที
อะไรอ่ะ
กำลังหนึ่งนะคะนักเรียนดูหน้าของหนูหน้าสิบ
ตั้งแต่ วันเกิด
เคสยกกำลังหนึ่ง
วันตายพี่จีไม่ไม่รู้
นะคะมีทั้งหมด หรือมีทั้งหมดห้าความหมาย
จนกระทั่งมันมาเมื่อตายไม่ตายมันก็เดี๋ยวจะกินเดี๋ยวจะกิน
นะคะ และ
ซื้อไปแล้วก็ว่าเออที่ให้ประจ๋าใส่บาตร
เคส
ซื้อสองกระป๋อง
ยกกำลังสองเห็นไหมเขียนเหมือนกันได้เลยแต่มีแค่แยกว่า เคสเคสที่หนึ่ง
เดี๋ยวจะกินก็เดี๋ยวจะกิน
คำแรกของเคสมีห้าความหมายคำที่สองเคสยกกำลังสองมีทั้งหมดสี่ความหมาย นะคะ เพราะฉะนั้น อ่ะ เขาถามคำเดียวกันเลยเหมือนกันเลย เหมือนกับข้อ A เลยคือข้อ B เขาให้เราอ่านบทสนทนาค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะบทสนทนานี้นะคะ บทสนทนาสองคนคุยกันนะคะแล้วเขาก็จะถามคำเดียวเลยคือคำว่า case
ไม่ขาดปุ๊บยุบปั๊บ
และซึ่งไม่บอกด้วยนะว่าเขาจะถามเคสยกกำลังหนึ่งหรือเคสยกกำลังสอง นะคะ
ยุบกับโอ้
เวลาเราทำ
ไม่ดีแต่กว่าจะ
เวลาเราทำ
ทำยุบไปเรื่อยๆกันนะกว่ามันจะพออะไร
ครูไม่เข้ารอดอหรอครับ
มายังวิเนี่ยกูหลุด
ผมว่าไอ้ที่นั่น
เอามาแล้วเนาะโอเค
ที่เค้นเนี่ยแหม
กูยังเห็น พลังบิดอยู่อ่ะ
โอนเค้นลงมาขาไอ้ขาร่างกายเข้าที่เลย
ความ เอ่อ
เค้นเข้าที่เลยมันไม่ได้เป็นขาหลุดขาใจหลุด
ใหม่นะคะ ถ้าสมมติเราทำข้อหนึ่งนะเราทำข้อหนึ่ง เขาถามเคสทุกข้อเลยหกข้อถามเคสทุกข้อถ้าสมมติว่าข้อหนึ่งเขาถามว่า case means แล้วก็มี
มาจาก
มี
นั่นใหญ่ๆ
blank ช่องว่างมาให้เราเป็นบรรทัดแปลว่าจริงๆเราต้องเขียนความหมายทั้งหมด
เราบางทีเราบังคับโน่นทำนี่
เช่น สมมุติว่าข้อหนึ่งเราดูแล้วอ่านไปแล้วเคสความหมาย เคสข้อหนึ่งสมมตินะเราเอา เป็นความหมายของเคสยกกำลังหนึ่งเป็นความหมายที่สี่เพราะฉะนั้นเราต้องเขียนว่า เคส mean
ให้ประจ๋าสักสามสี่ลูกเลย
someone being cared for as by a doctor นะคะเราต้องเขียนยาวแบบเนี้ยตอบเขาว่าความหมายที่หนึ่งอ่ะเราเลือกใช้ความหมายนี้นะของเคสนะคะแต่ แต่
ผมกินเนี่ยไอ้นุชเขาชอบ
ให้ทำแบบนี้ก็ได้
ชอบกินนะคนที่เหนื่อยๆกินก็ชื่นใจ
เช่น เมื่อกี้เราเอาเคสยกกำลังหนึ่งนะความหมายที่สี่ นะคะให้เราเขียนไปเลยว่าหนึ่ง ทับสี่แปลว่า เราเลือกเคสยกกำลังหนึ่งความหมายที่สี่ นะคะโอเคเนาะเป็นอันรู้กันนะเพราะฉะนั้นบางทีครูไม่แน่ใจว่าถ้าข้อสอบมี แบบนี้นะคะ ตัวเลือกตัวเลือกอาจจะเป็นสองทับสาม
เขา หาพ่อไม่มาแม่
หนึ่งทับสามก็ให้หนูรู้เลยว่าตัวด้านหน้านะคะตัวด้านหน้าคือ
นอกเมือง
เป็นคำศัพท์หลักละกัน
เพราะว่าพระอาจารย์ไม่กลัวว่าตัวเอง
เป็นคำศัพท์หลักส่วนตัวด้านหลัง
จะ
เครื่องหมาย slash เครื่องหมายทับเนี่ยคือความหมายของตัวนั้น
เรื่อง ทรัพย์สินอะไรก็ไปเยอรมันหมดเนี่ยเมื่อช่วงตั้งแต่เดือนที่แล้ว
นะคะ อ่ะโอเคเนาะเพราะฉะนั้นสมมติ สมมติว่าข้อหนึ่ง
เพราะว่า
ข้อหนึ่งอ่ะเราเปลี่ยน
ถึงทรัพย์สินเนี่ยว่า
ข้อหนึ่งเราเปลี่ยนเป็นเคสความหมายที่
สี่เที่ยวบิน อะไร
เคสตัวที่สองความหมายที่ ที่สาม นะคะเราก็จะวงเล็บไว้ว่า case mean วงเล็บ
ป้าของเขาอะเนาะ
สองทับ
สินลูกกระตาตุ๊กตา
สาม นะคะถ้าเราเลือกแบบนี้
ให้ตุ๊กตาเลย
นะเป็นอันรู้กัน
เอายาเอาเงินไปบริจาค
นะคะไม่ต้องเขียน ความหมายทั้งหมด นะคะของคำคำนั้นนะอ่ะเดี๋ยววันนี้มีแค่นี้นะคะวันนี้มีแค่นี้แบบฝึกหัดเดียวเพราะเป็นแบบฝึกหัดสุดท้ายลูก
เอาอะไม่บอกหรอก ก็คาดคะเนก่อน
แล้วก็คราวหน้า
เมืองนอกก่อนเมืองนอกเขาลงไม่ใช่เมืองไทยลงอะ
เออจริงๆวันนี้ครูก็จะขึ้น
เมืองไทยลงก็ติดคุกหัวโตเลย
บทที่สี่ก็ เดี๋ยวรอก่อน
เมืองนอกเขาบอกว่าแล้วที่โน่นก็เจรจา
เดี๋ยววันนี้ให้หัด
เราต่อไปเกาหลีไม่เป็นนะ
แบบหัดที่เหลือนะคะแบบหัดที่ ข้อ B นี่แหละหน้าสิบต่อนะคะมีหกข้อนะ
นะ
แค่อันเดียวลูกนะคะแล้วคราวหน้าครูจะขึ้น บทที่สี่นะคะก็คือขึ้นเป็นบทต่อไปหลังจาก
ตัวเองไม่ไว้ใจตัวเองทำแบบนี้จะไว้ใจใครได้เหรอ เขาเดือดร้อนกันจะตายน้ำท่วม
บทที่ต้องเรียนหลังกลางภาคเลยเพราะว่าหลังกลางภาค
อะไรท่วมไม่เคยลงไปดูเลยสักนิด
เราเรียน สี่บท
โควิดสองปีเคย
ประมาณนี้นะคะ
ให้รถคันสองคันแล้วเอาเงิน
สี่บท แต่ว่าก่อนกลางภาคนี้นะคะที่จะสอบกลางภาคเราเรียนสามบทเพื่อจะสอบกลางภาคนะ
สามสี่หมื่นล้านเป็นแสนล้านในประเทศไทยนะ ให้แค่เครื่อง กี่เครื่องถึงห้าล้านก็
แล้วเดี๋ยวคราวหน้าถ้าครู
ที่เขาบริจาคร้อยสองร้อยล้านเที่ยวบินพันล้านวันเกิดวันตาย
ครูรู้ แนวข้อสอบครูก็ จะ มาชี้แจงขอบข่ายเนาะว่า
มีไม่มีน้ำใจเลย
ใน สามบทเนี่ยรู้แค่สามบทตอนนี้รู้แค่สามบทก่อนว่าออกบทที่หนึ่งบทที่สองบทที่สามนะคะแต่ถ้ามันฟิกเฉพาะกว่านี้อย่างไรครู
มีรถไปให้กัน คันคันนะที่มาตรวจโควิดเนี่ย
ครูรวบรวมเสร็จนะคะ ก็
มันต้องเป็นร้อยคันทั่วประเทศจังหวัด
คราวหน้าครูก็จะมาบอกพร้อมกับขึ้นบทที่สี่เลยเนาะ อ่าเราไม่เจอกันวันศุกร์ศุกร์หยุดนะคะตะเลิกเราเจอกันสัปดาห์หน้าเลยนะคะ วันนี้เพื่อนลาคนหนึ่ง
ตามว่าตัวทรัพย์สิน เขาเขาไอ้นั่นนะว่าสิบสี่เที่ยวบินแต่อาจารย์อาจารย์สมศักดิ์บอกว่า
ฐานิตอยู่กับครูไหมเนี่ย
ว่าสิบเจ็ดเที่ยวบิน
ไม่ค่อยส่งแบบฝึกหัดเลยค่ะ
ว่าทรัพย์สินเนี่ยนะตุ๊กตาของมีค่าอะไรต่างๆนานาผมว่านี่ไม่ใช่นักบินจะเอาเฮโรอีนฉีด ดาวแน่ อืมไม่เอาแล้วจะมาหวงอะไรกันแล้วลูกเมกา
เดี๋ยวครูเช็คชื่อแป๊บนึงครูปล่อยแล้วก็ครูจะแขวน
ไม่เอา ดื้อ
โค้ดให้นะคะรัฐพงศ์อะไรที่เจ็ด
เอากลัวสิเอาเขาฮื้อแล้วกลัวไกลเลยเมกาลูกไม่เอาเมกาเมกาไม่เอาลูก เมกา
สิบสองเพื่อนบอกมาไหมลูกสิบสอง
เกิดอะไรขึ้นตรงนี้ เมกา
สิบสองนัดดนัย
อะไรแล้วลูก
เออดนัยนัด ดนัยนัด
ผมไม่ถูกแล้วตอนนี้ ก็ได้ไม่ใช่
อีกคน
แต่ประเภทว่าเขาไม่ได้เพราะว่าตัวเองไม่ได้เข้ามาใช่ไหม ขออยู่ข้างนอก
สามสิบสี่เพื่อนบอกมาไหมลูกสามสิบสี่ สามสิบสี่
ตัวไปสามคนขอไปสามคน
ส ขิรา
แต่ว่าก็ยังกัก
วันนี้มีเจ็ดเพื่อนบอกมาแล้วสิบสองสามสิบสี่นะคะสามคน
ถึงมาเพราะว่าไป คือตัวเอง
อ่ะมีใครถามอะไรไหมลูกมีใครถามอะไรไหมคะ
เขาก็ต้องไปกัก แหมสารสารควยเนี่ย
ครูโพสต์บ้านให้เลยจะได้มีเวลาทำ
จะเอาเปรียบก็มันก็เอาเปรียบกันทั้งนั้นแหละ
ขออีกทีฮะทำยังไงฮะ
การเมืองอ่ะ
อะไรนะคะ
แล้วรัฐบาลนี่ไม่เอาเปรียบเลยเขียนรัฐธรรมนูญ
ขอทำอีกทำยังไงคะขออีกทีฮะลืมนะฮะ
สืบทอดอำนาจ ตั้งสวเอง
โอเค
จริงๆเนี่ยคนแต่งตั้งสวไม่ต้องเจ้าใช่ไหม
อ่าหน้าสิบใช่ไหมลูก หน้าสิบ
ประยุทธ์ทำตัวเท่าเจ้าเลยนะประยุทธ์มาพูดกับใครมันก็ทำ
ข้อ B นะคะ หนูอ่าน
ตามทรัพย์สินเลย
ข้อความด้านบนที่มันเป็น สองคนคุยกันนะคะและเขาถามว่าเคสในแต่ละข้อเนี่ย
เราคือประวัติศาสตร์มามันไม่เคยมีใครแต่งตั้ง
เคสแต่ละข้อเนี่ย มันมีความหมาย
สวนะมีแต่เจ้าเท่านั้นเนาะ
มันมีความหมายเหมือนกับความหมายไหน
ทหารอะไรอะไรต่างๆเขาก็ต้องให้เจ้าแต่งตั้ง
ใน dictionary ที่เขาครอปมาในสี่เหลี่ยมด้านขวามือด้านล่างนะคะ
นี่มันแต่งตั้งเอง นี่มันแต่งตั้งเองอะ
เวลาเราทำ
ก็ใช่สิเขาถึงว่าสองร้อยห้าสิบ
ปกติแล้ว
กล้ามันอ่ะ
สมมติว่าถ้าเป็น
มันพูดอะไรก็ทำตามหมดเพราะว่า
ให้เราทำเนี่ยเราต้องเอาความหมายของเคสทั้งหมด
ไอ้ที่มัน นั่นอะไรแตกสาม
สมมติสมมติข้อหนึ่งสมมตินะข้อหนึ่ง
คือแตกประเภทว่าเออสวเขาก็ยังมี
เคสหนูเอา
มีความคิดเห็นแตกต่างคือเป็นวิธีหน่อย
หนูดูแล้วข้อหนึ่ง เป็นเคส
ว่าไม่ใช่ว่าสวร้อยสองร้อยห้าสิบคนเป็นทั้งหมด
ความหมายที่หนึ่งของเคสยกกำลังหนึ่งนะคะ
มันก็คือทั้งหมดนั่นแหละ แต่ว่าทำไปว่า
หนูก็ต้องเอามาเขียนทั้งหมด
แตกแถวมันตั้งสามคน
เขียนความหมายทั้งหมดอะลอกมา
ไม่เสียหายเลย
แต่ครูให้ทำแบบนี้คือ
สามคนเนี่ยกฎหมายไม่ผ่านมันต้องสองร้อย
สมมติว่า หนูจะเอา
เจ็ดสิบห้าคนขึ้นไป
ความหมายเลือกมาแล้ว
ถึงจะผ่าน
ความหมายที่เราอ่านข้อหนึ่งเนี่ยเคสอะตรงกับ
กฎหมายนะ
ความหมายของเคสยกกำลังหนึ่งความหมายที่หนึ่งเพราะเคสมันมีหลายความหมายใช่ไหมลูก
หาหาพสว ไม่ไม่สนับสนุน เนี่ย
ก็ให้หนูใส่ว่า
เจ็ดหกคนหรือแปดสี่คนอะไร
หนึ่งทับหนึ่งเป็นอันรู้กันว่าความหมายนี้คือ
ไม่ ผมคิดว่ามันจะ
ความหมายของเคสยกกำลังหนึ่ง
ทำอะไรก็ได้ยกเว้นสายการเมือง
ความหมายที่หนึ่งนะคะ หรือถ้า ถ้าบอกว่าข้อหนึ่งเคสเป็น ความหมาย
แล้วตั้งแต่มันเข้ามาเนี่ย
ความหมายว่า
วงไหนบ้าง
a box
มันประกาศภาวะฉุกเฉิน
bag
มันเป็น
or other
สามปีแล้วมั้งสามปีแล้วมันประกาศภาวะฉุกเฉินมาตลอด
containers นะคะ แสดงว่าเป็นความหมายของเคสตัวที่สองความหมาย
จนก่อนก็เป็นในอะไร
เคสยกกำลังสองแต่ความหมายที่หนึ่ง
ปฏิวัตินะ แล้วพอดีมันมีโควิดมันประกาศภาวะฉุกเฉินยาวลาก
นะ หนูก็เขียนว่าสองทับ หนึ่ง
ลากงอกเลย
นะคะ พอเข้าใจไหมลูก พระพระนากร พอเข้าใจไหมลูก
นึกแล้ว ก็ถึงด่ามัน
ข้อแรกก็จะเป็น
แล้วพวกมัน
สมมุติว่า
บท
ก็เดี๋ยว ก็จะเป็น ถ้าเป็นคำตอบข้อหนึ่งสมมุติเป็นความหมายที่หนึ่งของคำที่หนึ่งยกกำลังหนึ่งเนาะ
ตัวเอง
ก็จะเป็นหนึ่งทับหนึ่ง
ใช่
อะไรของตัวเองแต่
แล้วก็หนึ่งทับสองประมาณนี้ใช่ไหม
อ่ะถ้าสมมติว่า สมมติว่ามันเป็น
โลกจะให้การมองไม่เห็นหัวเลยเนี่ย
ใช่ใช่
โอเคฮะ
นั่นแหละ
แต่หนูจะได้ไม่ต้องลอกเยอะไงไอ้ความหมายอ่ะเป็นอันรู้กัน นะคะ
ตำรวจทหารตำรวจในวังทหารในวังเนี่ยแต่งตั้งเองถ้ากูพอใจกูก็แต่งตั้งเป็นอธิบดี
มีใครถามอะไรไหมลูก ไม่มีเนาะ
เมียเนี่ย
อ่ะไม่มีงั้นปิดคลาสแค่นี้ค่ะ
สมัครเสรีถูกปลด ตอนนั้นเสรีจะจะฟ้องเขา
ให้ส่งภายในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะคะ
รู้ว่าสมัครไม่ได้
เพราะว่ามันไม่ได้เยอะอะไรเนาะ
ผ่าน
ให้ส่งภายในวันพรุ่งนี้แต่เราจะเรียนที่นู่นเลย
เสรีเอง
วัน
ผมเล่าให้ฟังว่าเขาเมียอยู่ดอนเมืองเมียนึงอยู่ลาดยาวผมรู้จักเรียนนะนะ
วันอังคารหน้า นะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อ๋อ